บรรจุมาอยู่ที่นี่นะครับ ได้มาโอกาสได้ตอบแทน
สามเอาไม้จ่อเปล่าวะเนี่ย เขาไทยซึมซ่อน
ขอเลย ท่านต้องมาช่วยกรมพัฒนา อย่าเพิ่งนะครับไม่พร้อมไม่พร้อมอย่าไม่พร้อมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเลยเมื่อกี้เคลียร์นะ เคลียร์นะเดี๋ยวก็หาว่าพี่อ่อนแอนะครับ ไม่อ่อนแอไม่อ่อนแอดีว่า ขอเลยขอเลย ยังยังไม่ต้องผมจะผมจะพูดกับพวกเราทุกคนแหละไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเชิญออก ผมจะพูดกับเราทุกคนแล้วก็ จะพูดว่าการ เหตุที่เกิดขึ้นวันนี้นะครับ มันมันอาจจะทำให้ผมอาจจะน้อยใจบ้างนะแต่ว่ามัน มันก็เป็นวิถีชีวิตของข้าราชการ เป็นวิถีเป็นวิถีนะครับ ท่านชัดชัยอาจจะต้องมาช่วยเต็มตัวนะครับแล้วก็ขอทางรอง อธิบดีกรมคุณพงศ์ก็มาวันนี้ด้วย เดี๋ยวกรมค้าภายในจะมี ผู้ใหญ่สองท่านนะครับเข้ามาช่วยงาน ก็ไม่เป็นไร มีทางท่านผู้ตรวจชัดชัยคนหนึ่งแล้วก็ รองอธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้ามาช่วยอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ มีภาระ ที่รอพวกเราที่ต้อง ต้องแก้ไขอีกเยอะ ภาระที่มันเกิดขึ้นนะครับมันเหมือนกับว่า ไปงัดกับไม้ซุงหรือไม้จิ้มฟันอย่างเดียวนะครับที่ไปงัดกับไม้ซุงนะครับ แล้วก็ ผม ผมภูมิใจในสิ่งที่ทีมงานผมได้ทำนะครับแล้วก็แล้วก็ต้องต้องบอกเลยว่าชื่นชมในสิ่งที่ได้ร่วมมือกัน ฝ่าฟันเรื่องทุกเรื่องมาด้วยความมุ่งมั่นนะครับ
เปิดใหม่หน่อย เปิด เปิด เปิดให้หน่อย
พี่ๆสื่อมวลชนครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนิดนึง ขออนุญาตนิดนึงเดี๋ยวขอหารือนิดนึงนะครับขอประทานโทษด้วยนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวนิมนต์เดี๋ยวนิมนต์นะแป๊บหนึ่ง
ขอโทษด้วยรู้สึกมันแกเป็น เอานะไม่เอาลูกนี้ไม่เอาเออไม่ น่าถ้ารักผมนะลูกคนนี้อย่าให้ออกนะครับ ขอร้องเลย นะขอร้องนะครับขอร้อง
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ